สวัสดีครับ
มาอีกแล้ว
โอ้
สารคาม Channel อีกแล้ว
สารคาม Channel ครับผม2 ปีมีคลิปหนึ่งตะลุตนครับวะ
โอ้โหปิดหมดทำราวบันไดอันนี้ไว้นั่งเล่น
บ้านจอก็ครับผม
ที่นั่ง
หลังหนึ่งงบ ที่เฮ็ดไปแล้วเพิ่นว่า200,000เนาะ กำลังสร้างว่าซั่นว่าเอาผมสิพาเบิ่ง ครับ ครับมาเนี่ยกล้องสั่นคือเก่าแล้วครับผมถ้าได้เปลี่ยนอันใหม่อยู่ บรรยากาศกับผมเบิ่งก่อนสวยงามภูเขาฟังพุ่น แล่นมาครับโอ้ ว้า
ตรงนี้ทำ
ภูเขา
เป็น
ฝั่งนี้
เยียไปดี
คนมาครับผม นี่บ้านครับผมตัวบ้านให้เบิ่งก่อน ครับผมมาก่อน
ใช่ดิ ฝาก็ต้องทำอีกปูกระเบื้องอีกอะ
นี่ครับ
ฝาหน้ารถมีถุงมือฝา
บ้านหลังเก่าที่เพิ่นสร้างครับ 80,000
มีเต็มเลยไปเอาไปให้โตด้วย
พอแต่มาปีนี้
ถุงมือยางอะ
ของขึ้นทุกอย่างครับผม
ถุงมือยางมีป่ะ
หมดไปแล้ว 200,000พะนะวะ บ้านว่าทันแล้วอยู่
ในนั้นมีถุงมือยาง
แต่บ้านออกทรงเก่าอยู่ครับผมคือ ยกพื้นเนาะ ยกพื้น ประมาณ เมตร50โอ้ยว่า ถึงบ่ปะ
อันนี้คือห้องอะไร
เมตรหนึ่งเต็มเนาะ
เมตรหนึ่ง
ยกพื้นเมตรหนึ่งครับผม
ไหน ห้องน้ำ
นี่ครับเบิ่งข้างหลังก่อนผมพามาข้างหลังเบิ่งเลย
ห้องน้ำด้วย
เห็นไหมครับเห็นบ่เห็นตีนเขาบ่ป๊าดแต่บรรยากาศผมว่าก็คุ้มแล้ว เพิ่นมาซื้อพื้น
เมื่อวานก่อนจะมาฝนตก
ที่ตรงนี้ครับ
แรงมาก
1 ไร่เพิ่นว่า
นี่ก็จะบินจะซื้อ
150,000พร้อมโอน ครับ
ตก
พิกัดบ้านค่ายครับผมผมก็บ่แน่ใจกันว่าหม้องใดพิกัดบ้านค่ายแถววัดหนองค้อครับผม
จะวันเป็นวัน เมื่อกี้ก็ลงมาหน่อย
นี่ครับบ้านที่มันเห็น
ตอนนี้แหละปีใหม่ก็ไม่ได้กลับบ้านก็เดี๋ยวไปเที่ยวกัน
สีฟ้าเนาะ
นอนเล่น
ข้างล่างยกพื้น
หาอะไรมาย่าง สั่งให้เขาทำเตาอีก
งบตอนนี้ที่สร้างไว้
ไฟยังไม่มีตอนนี้ไฟมี
200,000ครับ แต่ว่าก็สิตีไว้อยู่ประมาณ300,000เนาะ
ไอ้พวกไอ้
ก็ได้หลังใหญ่อยู่
ไฟโซลาร์เซลล์เยอะ
ทรงโมเดิร์นคือเก่าแหละครับผม
โซลาร์เซลล์ซื้อมาหลอดนึงขนาดนี้ของเรา
เห็นบ่ครับ
โอ้โหจากเรามาตั้งตรงนี้สว่างโล่เลยตรงนั้น
สิพาขึ้นไปเบิ่งข้างเทิงครับผมเป็นแบบใด มาบัดนี้ บ่ทันแล้วเด้อครับผมบอกอีกเทื่อหนึ่งว่าบ่ทันแล้ว นี่ครับขึ้นมาเป็นห้องโถงก่อน มาปึ๊บ
มันเข้าได้สองด้าน
อันนี้เป็นหยังห้องหยังไปนะห้องครัวติ
ของขั้ว
ครัว
ซ้ายมือเป็นครัวครับผม
ห้องนอนห้องน้ำ
มองทะลุออกไปปั๊บโอ้โหภูเขาสวยงามอร่ามฉ่ามงามตา เห็นไหมครับ อันนี้เป็นห้องนอนครับผม
บ้านนั้นเข้าใจนี่เลยนะเอาธงไทยมาตั้งเลยนะ
กว้าง
ตรงนี้4 ไร่
กว้าง4เมตรคูณ4เมตรแม่นบ่ป๋าห้องนอน
น้อย
4 คูณ 4ห้องนอน
4คูณ4เมตรครับผมมองออกทะลุหน้าต่างออกไป เห็นบ่ครับ
มีถนน
ภูเขาโอ้ยบรรยากาศเป็นไหม
มีถนนด้วย
จำแป๋วอยู่ดี
เนี่ย
ทางหลังครับผม
เช้าก็ปลูกเรื่องเองเนี่ยทำเอง
ป่า
เป็นสวนเนาะเป็นสวนที่เพิ่นกำลังปลูก
ผลไม้ผลไม้
กำลังสิปลูกเอง นี่ครับผมมองออกไปทางนี้ก็เป็นภูเขาอีก เย็นครับผมเย็นเย็นเฉียบเลย
ต้องเบรกไว้ก่อนเพราะใส่หมดไปเยอะ ถัง
ประตูครับสองทางเนาะทางนี้เป็นทางเขาที่ผมเห็นว่าหันแล้วก็ ทางนี้เป็น ประตูที่เขาห้องน้ำว่าสันว่า ปึ๊บออกมานี่ก็เป็น
ห้องน้ำ
ห้องน้ำครับนี่
เว้ยวิวภูเขาสองข้างเลย
เห็นบ่ ห้องน้ำ
ไม่ต้องไปเที่ยวไกลแล้ว
แล้วก็
ปีใหม่
เนี่ยกำลังสิเลี้ยวครับผมคันเลี้ยวเดี๋ยวผมอัปเดตอีกทีนึงเนาะตอนที่มันงามๆสวยๆกว่าแล้วผมสิมา
เพราะไฟฟ้าก็ส่วนหนึ่งแต่น้ำนี่
อัปเดตอีกทีนึงว่าไปฮอดใส่แล้วงามปานใดแล้ว เนาะ
5 วันจะเสร็จ
มีระบายแล้วประปา
นี่ย่างออกมาทางนี้ ปึ๊บ
ไฟฟ้าช่างวิทย์ไปขอแล้ว
ปึ๊บปึ๊บ โอ้ยเย็นไหมเย็นสบายครับตรงนี้ ห้องออกไปครับ เป็นวิวภูเขาเนาะ
ทำให้เราขอ
แล้วตรงนู้นเหรอพ่อ
วิวภูเขาครับ นี่แหละครับ โอ้ยบ้านสวน
เนี่ยลมมาเลยเนี่ย
วิวภูเขา สวย นะครับ ทั้งทึ่งเนาะฉาฟ้า เนาะ เราอีกทั้งนอกจะเป็น
ห้อง
ก็เป็นสีนี่ไอ้ยังเนี่ยปลาเขาเอิ้นยังเนี่ย
นะ
อันเนี้ยเขาเอิ้นยังเนี่ยไม่อัดบ่
ห้อง น่ะ
อันเนี้ย
ไม่อัดประสาน
ไม่อัดประสานเพิ่นว่า
ป่าแล้วห้องตรง
แต่ว่าห้องทางในเป็น
ฮะ
ห้องขา
ไหนบ้าน
ฉาบเรียบเนาะ
บ้าน
อันนี้ไม่อัดประสานเพิ่นว่า นี่แหละครับ ไอ้200,000ที่หมดไปรวมถมดินนำบ่ปะ
บ่แล้วบ้านอย่างเดียวแล้ว
บ่รวมถมดินเด้อพี่น้อง
ดินอย่างเดียวดิน30 รถตัวละพัน
บ่รวมถมดินเด้อเพราะว่าอุปกรณ์นี่แพงขึ้นคักจากปี2ปีก่อนเพิ่นว่า อัศจรรย์ใจเพิ่นว่าผู้ซื้อ <laughs> ราคาซื้อ นี่แหละครับผมคร่าวๆเนาะอันนี้คือเป็นบ่ทันแล้วเนาะ หรือว่า แล้วจังไดเดี๋ยวผมมีอัปเดตอีกเทื่อนึง
ห้องหมามีด้วย
ผู้ใดสนใจเรื่องสร้างเดี๋ยวผมสิเฮ็ดคลิปผมบ่แม่นคลิปดิบ่แม่น
ห้องหมาด้วยห้องหมาด้วยพ่อ
ลงรายละเอียดไว้ใต้คลิปแล้วกันครับผม
ห้องข้างหลังด้วยห้องข้างหลังด้วย
เดี๋ยวผมสิ ปิดคลิปแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับผม
เดี๋ยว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 